3 2 1อ่ะ นะ ท่ามกลางเอาลองเปิดไฟนี่ ท่ามกลางโอ้ส่งตา ท่ามกลางความวุ่นวายนะ ภาวะวิกฤตแบบนี้ ผมยังเห็นในโทรศัพท์ทุกวันเลย คนไทยยังด่ากัน ยังอะไรกันอยู่เลย พักเรื่องด่ากันเกลียดกันสักพักก่อนได้ไหม แล้วมาระดมหัวสมอง ช่วยกัน คิด ว่าทำยังไงให้ คนไทยทุกคนเนี่ย ปลอดภัยให้สูญเสียให้น้อยที่สุด คิดข้อนี้กันก่อนดีไหม ไปด่ากันอะไรกันมัน นะ มาระดมใจระดมหัวสมองนะ เหมือนเราทอดผ้าป่านั่นแหละ ระดมใจระดมหัวสมองเหมือนกันเนี่ย มาช่วยกันคิดสร้างดีกว่าว่าเฮ้ยทำยังไงวะให้ ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยอยู่รอด ให้เจ็บปวดให้น้อยที่สุด นะ มาฝากไว้ด้วยนะไปคิดกันเอาแล้วกัน แล้วแต่ถ้าคิดว่าดีก็บอกต่อ คิดว่าไม่ดีก็ช่างแม่งมันไม่ต้องไปสนใจไม่ใช่ดาราพูด นะ แม่งอะไรก็ไม่รู้ ระดมหัวสมองดิคิดช่วยกันดินี่มันด่ากัน พักการด่ากัน ละเว้นอะไรไว้หมดก่อนมาช่วยกันเอาตรงนี้ให้รอดนะเคฝากไว้ด้วยแม่ง